นี่ครับเพื่อนๆ ไม่มัวติเปิ่นดองเหล้าครับใส่เข้าไปอ๋อ แล้วก็ตามด้วย ไส้วัวของเราครับ ไส้อ่อนวัวครับ ผมแบ่งไว้น้อยนะครับเพราะว่าผมจะไปย่าง เป็ดกับแก้มให้บึด <laughs> เดี๋ยวมันแรงมีกับแก้มเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ต้มตุ๋นครับอันนี้กินกับข้าวครับผม
ไม่ใช่กับเรา
เออ สวัสดีครับลุงครับป้าบนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้วัตถุดิบของเราครับเออ <laughs> ไส้งัวครับทุกคนเดี๋ยวจะย่างตัวต้มตุ๋นตัวครับเออวันนี้ปอบ <laughs> ปอบครับผมเดี๋ยวไปต้มกันเลยครับทุกคนย่างกับแบงไว้ครับมัก ไปกันเลย นี่ครับทุกคนตั้งน้ำแล้วก็ดับคาวมาครับนะ ข่าจะไคร้แล้วก็ ขมิ้นครับขมิ้นนี่เพิ่มความหอม วิห่อน วิฮอต ห่อนมือนี่ครับรอมันเดือดครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ไม่มัวติเปิ่นดองเหล้าครับใส่เข้าไปอ๋อ แล้วก็ตามด้วย ไส้วัวของเราครับ ไส้อ่อนวัวครับ ผมแบ่งไว้น้อยนะครับเพราะว่าผมจะไปย่าง เป็ดกับแก้มให้บึด <laughs> เดี๋ยวมันแรงมีกับแก้มเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ต้มตุ๋นครับอันนี้กินกับข้าวครับผม
ไม่ใช่กับเรา
เออมันใจครับนั่น น้ำชาน้ำเปล่ากินมันแรง
น้ำเปล่าน้ำ
นี่เขาต้มดับขาวแต่กี้ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับล้างด้วยเกลือเม็ดครับผมมันจะได้บะขาวครับเนี่ย ต้มลาบวันนี้เลยครับสักชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำนะครับทุกคน ระหว่างนี้ก็เร่งไฟอย่างเดียวครับผม นี่ครับทุกคนต้มดับขาวไปเลยครับเอามดหลัวนี่ว่าครับมดหลัวนี่ดับขาวพอแล้วครับนี่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนน้ำเหมือนต้มครับผมเพื่อนๆไส้ตุ๋นเออตุ๋นแล้วจะไปย่างอย่างกระวามกำนอ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนน้ำกันครับเดี๋ยวตักมาใส่หม้อนี่ครับ ใส่ครับหอมเนาะ โอ้โห เหนียวเลย โอ้ วันกันยังไส้เลยเพื่อนว่าเนาะเออ ไปซื้อปะเนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตุ๋นนี่นะสั่งไส้เนี่ย ได้น้อยเดียวนะครับนี่ยากคนเดียวเสด็จใส่มือห้อนนะลุงเน ปดโดขอจักไส้กันมาด สองเม็ด เดี๋ยวกีบไส้นะครับ นี่ครับลุงเนทำการกกครับเดี๋ยวมือยุบกับได้ครับห่อนครับ เดี๋ยวผัดกะเพราจาน เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตุ๋น นี่ครับ ต้มดับขาวไปแล้วครับเดี๋ยวไปต้มแต้มกันครับใส่เครื่องครับพอดีออกไปทำงานมาครับทุกคน นี่จิ้มมาแล้ว โอ้ยห่อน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 ใส่หัวครับผม นี่เพื่อนๆใส่ของเขาครับ อืมเปื่อยละเปื่อยละ ไล่ไล่ไล่ นี่ครับเปลี่ยนน้ำเรียบร้อยครับเพื่อนๆสมุนไพร จัดเข้าไปแล้วครับซื้อเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศมาครับแล้วก็เพิ่มพริกไทยเพิ่มหากผักชีเข้าไปครับเนี่ย นี่นี่ครับ เดี๋ยวเขาซอยไส้แล้วเดี๋ยวเขามาใส่ต่อนี่ครับ นี่ทุกคน สมุนไพรไว้ใจผมใส่จงลงไปครับกับเกลือครับผมรอน้ำเดือดครับ นี่ครับซอยเรียบร้อยครับกลับไปในหม้อเหมือนเดิมเดี๋ยวหม้อนี้เขาอีปรุงรสเลยครับ นี่ครับ เอากินเส้นมีขาวนะครับแน่ลวกน้ำร้อนไว้ครับผมใครจะกินแบบเป็นเส้นก็ได้หรือเป็นข้าวก็ได้ครับแน่มีหลายแบบให้เลือกสรรแล้วแต่ มาครับปรุงรสครับผมแน่ ผงปรุงรส ใส่เข้าไป กาแมวโพงครับผงปรุงรสนี่น้ำตาลครับใส่เข้าไป ปอกก่อนปอกก่อนปอกก่อน น้ำตาลนี่กาหมาโกง น้ำปลาครับ ผมมีสปอนเซอร์กายพวกน้ำเกี๊ยครับ <laughs> ใส่น้ำปลาเข้าไปครับผม ต่อไปก็ ซอสหอยครับ ใส่เข้าไปสองปากสองปาก สามปากเลย นี่ครับ น้ำมันหอยกาหมูเคี่ยวตันใส่เข้าไป นี่ครับถ้ามีกันร้อนเดี๋ยวเขียวลูกป้อ แหมเกิงชั่วโมงเดี๋ยวได้กินแล้วครับ เดี๋ยวไปพัดกะเพราก่อนนี่ นี่ครับเครื่องเขาครับนี่เขาจะพัดกะเพราครับนี่หอมพริก หอมพริกแห้งเม็ดพริกไทยครับเอาตำเลยเดี๋ยวผัดกะเพราครับผม
โมลิเน็กปันเลยครับ
เออบะปันตำ กะเพราไส้ ไส้ตุ๋นนั่นนะ เผ็ดหน่อยใส่พริกหนักหน่อยกะเพรามันต้องแซ่บๆเผ็ดเผ็ด
กินเผ็ดเผ็ดจัด
ใส่น้ำปลาเข้าไปครับ นี่ครับน้ำตาล <coughs> ผมปรุงรสอย่างหมดอยู่ในเนี้ย
น้ำมันหอย
ซอสหอยเข้าไป แล้วก็กระล็อกกระล็อกกระล็อก น้ำล้างครกจงเข้าไป พริกไทยอยู่ในนี้หมดครับ เดี๋ยวก่อนขอน้ำสต๊อกหน่อยก่อน นะ หอมสดๆครับกะเพราไส้วัวทอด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  ปลาล้ำให้เตะ เตะคนตำน้ำพริกกูเลย
เขาใส่บุก
กิมกี่พานเขาก็ลักลูกเพื่อนๆว่าเถอะ ขนาดนัก ใส่กะเพราลงไป แหมครับ อีกหนึ่งเมนูกะเพราไส้วัวของเราครับนี่ วันนี้มันจมกระทะด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวสเตนติเซียครับ นะ มา กะเพราของเราลงจานเลยครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ กะเพราไส้ครับนี่คือ ไอ้ตีมันอยู่ตั้งในไส้นะครับ
นี่คือเมนูตามใจลูกค้า
เออ
ลูกค้าขยัก
แน่ นะ แปลงกี้กี่พานมากัน ขโมยมันลัก <laughs> อ่าใจได้เหมือนกันแน่นอนเน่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 
ทดสอบการใช้งาน
อืม แน่เห็นก็ได้หมด <laughs> นี่ครับ พี่พงษ์จะทำการเทศไส้กัน ปอกควงเขาครับกินกับยัง
น้ำ
น้ำเปล่า
ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
ตลอด กินรสชาติไส้ของเขากันไส้ตุ๋น ที่สำนักงานมันมีซีอิ๊วดำครับมันเลยสีแบบค่อยออกเหลืองๆ
อืม ล้ำแต่นะ เอฟ ซี
เอ้ย ใส่ไปหลายโบกแล้วน้ำเปล่าเลยนะ <laughs> มามามาตักตักใส่ดิ
เหนื่อยก็ไม่
อื
สมุนไพรมาเลย
ปลาโคเนี่ย นี่ครับวันนี้ไส้ของเขาได้สามเมนูนะครับ อันนี้เมนูที่หนึ่งคือไส้ตุ๋นเนาะ เมนูสองผัดกะเพราเนาะ เมนูที่สามอยู่ในตู้เย็นอยู่ครับอันนั้นเป็ดกับแก้มแมลงครับไส้ย่าง เน็ตผ่องนั่นนะเออ หยิบกัน นี่ครับ เอาหน่อยได้ <laughs> นักเถอะนักว่า อ๋อปอปอว่านะเออ นี่ครับ มีขาวครับผมมีขาวไส้ตุ๋นครับ ไป นี่ครับของผมมีขาวไส้ตุ๋นครับ อันนี้คือกะเพราไส้ตุ๋นครับ จูเนียร์จูเนียร์กะเพราไส้
อืม ลำตั้งแต่นะ
นี่ครับไส้ตุ๋นครับ
ไออินเลย
นี่น้องเอิญน้องฝึกงาน
ไม่ ไม่
กะเพราไส้กะเพราไส้
ไม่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 อย่าอย่า
ทำมาหากินช่วยกัน
อืม พอไปเจมเนี่ย เจมไส้ตุ๋น น้ำเปล่า
กินไปแล้ว
กินไหมแล้วกินไหมแล้วเจมว่ากินไหมแล้ว
เติมใหม่
น้ำได้นะ
นี่มาครับทุกคนกินข้าวตอนด้วยกันเด้อวันนี้ครับเมนูไส้ครับ สดแบบมันแรงวะอย่างบืดไส้ย่างสำเร็จ
กินใส่หมอนเลย
นี่ นี่ทุกคนของผม เส้นมีขาวไส้
อืมแล้วหนังละ
มีขาวไส้
กินละ
นี่ไส้ตุ๋นเขา เดี๋ยวตัว ละลายในปาก ได้ได้เหมาะล้ำได้นะเพื่อนๆ มาทุกคนมักไส้ครับซอสหอย ทำการมักก่อนครับผม น้ำตาลครับใส่เข้าไป น้ำปลาครับ เดี๋ยวจะปั้นตะไคร้ครับไส้วัวพันตะไคร้อ่ะ ผงปรุงรสครับใส่เข้าไป รอไส้ครับไส้แข็งครับเอาไปใส่ฟิต นี่ครับทุกคนปอกควงเขากำลังเตะไส้อยู่ครับ เหนียวดู
เต่ากันหมด
ปาดไส้ครับดอกพอเหนียวดอก พูดนะจักขึ้นไปผมพูดนะบนหลังข้าวนะ นี่ครับเน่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 เดี๋ยวตัดไส้ครับเดี๋ยวไปมักกันครับเพื่อนๆ นี่ครับ
กี่ไม้มืด คือ
ผลไส้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวย่างเดี๋ยวย่างมักกำ
ปิ้ง
ไส้ย่างกินกับอย่างไม่ต้องบอกนอ กับอย่างจ้า
น้ำมะพร้าว
น้ำเปล่าบอกว่าว่าน้ำเปล่า <laughs> สมปากเลย
กันฟ้าผ่า
กันฟ้าพาเนาะ มาเพื่อนๆจะไขมาละ จะมูจะจ้าไปเฮ้ย <laughs> เปิดปันทางบนลงทางหลุมด้วยทางหลุมขึ้นทางบนนี่ ฮะ บนลงหลุมเนาะ บ่ เหนียวพอได้เด้อเพื่อนๆนะ มาแล้วครับหมุนแล้วครับหมุนเกลียวแล้วครับทุกคน จ้าบของแท้จ้าบของแท้นี่ ก็โทษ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  โอ้แมงวันนี่ก็หนอกคนอยู่ไหนกวนอยู่ฮั่น นะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวเขาขอแปลงนี่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปย่างกันทุกคน ใส่ปัน ไอ้จะไคร้อ่ะ ตะไคร้ตะไคร้ นี่ครับเพื่อนๆได้บุ้งแอ้ครับ อยากเย็นแสนเข็นแมงมุนก็ตอมนี่ครับอันนี้เสียบเล็กเดี๋ยวเข้าหม้ออบครับ ไปเดี๋ยวไปย่างกันเลยครับใส่ปันจะไคร้ ครับใส่อบไปแมงวันนักขนาดวัดเถอะหน่อย นี่ครับ ไม่ได้เสียบปลั๊กเนี่ย ปลั๊กกูเนี่ย นี่ครับหม้ออบของเขาครับ เสียบปลั๊กก่อน นี่ครับ หม้ออบหม้อดินเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวได้กินครับนี่เห็นไหมกำเดียวได้ควันออกละ นี่เอาวางไปตัวเอง หอมๆเลยครับโอ้คล้องใส่ไฟเดี๋ยวมันได้กินนะเดี๋ยว นี่ครับ ลงไปเลย ใส่พันตะไคร้ หอมหอมเลยครับเพื่อนๆ ปันได้หมดครับไหวละ แตงมือก็ไม่ไหว
<laughs>
นี่ครับทุกคน กินหอมกันนะครับ
ต้องมาเป็นแฟน
สุดยอดหอมแต่หอมว่า
คบกันได้เดือนแรกลูก
นี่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 เปิดให้ดู
คบกันเดือนแรกก็ได้ลูกเดือนเลยเหรอ
ใส่หอมหอมเลยครับ นี่ครับ ไส้ของเขาครับ ไหนเดี๋ยวเจมกัน อุ้ยห่อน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  จิ้มครับนี่ครับพริกลาบ ใส่เพี้ยหรือใส่เพี้ยใส่ดีใส่น้ำปลา
เป็นได้ไง
ได้ไอ้เมาได้เหรอ แน่
มันเป็น
นี่ครับทุกคน
ชา
กินครับ
มะนาว
อืม ไม่ต้องบอกน้ำอย่างน้ำสมุนไพรน้ำลำไยสีทองทอง
ชามะนาว
ลำไย
ลำไยมันเป็นยังไง
ลำไย
ลำค้าน
ไหทองคำ
กินแล้วมันจะขานะ อืม
เป็นเป็น
อืม เหมาะล้ำแต่นะเพื่อนๆเมนูที่สามของเขาครับสำหรับไส้ครับ แต่เจ้าตุ๋นไปแล้วผัดกะเพราไปแล้วนี่ยาง เหมาะล้ำแต่นะเพื่อนๆวันนี้ยาวแน่นอนครับแรงนี่ นี่ครับทุกคนวันนี้ครับสามเมนูครับตั้งแต่กลางวันยันเย็นครับจะได้ก็ฝากรถตามเพจครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ครับเมนูครับ ไส้ตุ๋น กะเพราไส้ไส้ย่าง จะได้กับฝากรถติดตามเพจครัวเมืองรถม้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วป้ามาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมครับ